โอเคครับผมก็สวัสดีน้องทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในรหัสใหม่ไปมาสเตอร์กันนะครับ สำหรับ ID นี้พี่ก็ได้ re-rank มาอยู่ Go IB นะครับ จะขึ้น Plat 1นะครับ เกมนี้ก็จะเป็นเกมที่1ถึงเกมที่6นะครับ โอเคครับผมเราไปดูในเกมแรกกันเลยดีกว่านะครับ ไป let's go โอเคครับผมแล้วก็ เกมแรกเราก็มาลงที่จุดรวมพลนะครับ
ตรงนี้คนเยอะเตรียมตัวไว้
แล้วก็มีตัวลงเยอะแยะเลยนะครับ ก็ประมาณ3 ตีได้นะ เฮ้ยขอปืนหน่อยมา
ได้ปืนแล้ว
เฮ้ยมีเท้าขึ้นนะ มีเท้าขึ้นน้องวันนี้แล้วผมก็ได้มากับ ลูกน้องผมในแคนนะครับ อู้นี่โคตรวาร์ปดีนะน็อกเนี่ย เอาไงหมดตี้เฉย หมดตี้หมดตี้ เฮ้ยมีเท้าขึ้นอีกนะ นี่ไง ตัวนี้เป็นบอทหรือเปล่าวะ เปิดเกมแรกมาก็เจอบอทผสมคนด้วยนะ ตัวนี้น่าจะเป็นบอท
Triple kill.
เอ้ยมีเท้าขึ้นอีกนะ เป่าเต็มว่ะเก็บยาไม่ได้เลย
Quadra kill.
เก็บของก่อน เฮ้ยมีตัวข้างหน้า ไม่น็อกวะ เรียบร้อย
Dominating.
เอ้ยนี่เรามีตัว โอ้โห ลงมาแค่นี้จะตาย เอาเขามายืนทำอะไรตรงนี้วะ เทตูดหรือเปล่าเนี่ย เขาทำเอาของก่อนเลยแล้วกัน
Unstoppable.
ไอ้ข้างหน้ามีคนนี่ว่า มันน็อกหรือเปล่าวะน่ะ เอ้าคิดว่ามันน็อกเหมือนมันคาน
Rampage.
มานอนเล่นอะไรตรงกลางถนนเนี่ยน้อง มีอะไรบ้างเนี่ยของเนี่ย มียากล่องเดียวน่าจะเพิ่งลงนะตัวนี้นะ เฮ้ยมีตัว ว่ายิงไม่โดนเลยอ่ะ เนาะว่าโทก้อนแพทนี้โคตรเบาเลยนะ ยิงใครอ่ะ
Now.
คุณตี้เหรอวะ
Killing spree!
โอ้ยของดีว่ะตัวนี้ของดีมีกอซ่าด้วยนะ เปิดล่าหน่อยแล้วกัน เฮ้ยมีตัว เปิดกลางแสงอ่ะ นี่ไง มันทำอะไรวะเนี่ย ไม่น็อกวะ โอ้สกาโคตรเบาเลยว่ะแพทนี้เขาปรับสกาลงได้หรอทำไมมันเบาจังเลย
กำลังยึดคลังแสง
ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยนี่ไง อู้เน็ตปิง ไม่ตายอ่ะ โอ้อะไรวะเนี่ย แล้วเหลือน้องผมนะ น้องผมโอ้อยู่กับน้องผมเป็นตี้เลย น่าจะตี้สุดท้ายแล้วเนี่ย เดี๋ยว3ตัว ไม่น่าไหวว่ะ สวยเดี๋ยวระเบิดไปด้วย เฮ้ยขวามือน้อง หลังมาน้องชาย เฮ้ยสวยสวยสเต็ปเขาดีว่ะเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ โอ้ยมันเปิดจุดด้วยเรียบร้อยไม่เหลือแน่เลย เฮ้ยเอาเรื่องว่ะสเต็ปนี้โอ้โหไม่รอดเหมือนเดิม ก็เป็นทีมเขาที่เก็บบูย่าไปนะครับเกมนี้เราก็ได้บวกมา63แต้มนะครับ ใกล้จะขึ้นแพทที่นำแล้วเว้ย ได้มา9คิวนะ โอเคมาดูเกมที่2ครับผม
ได้ปืนแล้ว
เกมที่2 เราโหลดมาที่เมืองบราซิเลียนะ เจอชิดคู่อีกแล้วว่ะ เอ้ย จับ3ด้วย ที่อัพเกาะ เอ้ยมีตัวเอา airdrop เอ้ยน็อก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 หนึ่งน็อกหนึ่ง เอ้ยมีตัวตุ๋ยข้างหลังอันเนี่ย
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
น่าจะเป็นเพื่อนเขานะคิดว่านะ ไม่โผล่วะ ไม่ออกมาล่ะบัดกันหน่อยหนู ไม่โผล่ซ้ำเลยแล้วกัน เดี๋ยวฟาร์มของก่อน เฮ้ยตรงนี้มีสกาด้วยป่ะ ขอเล่นสกาแล้วกันนะ โอ้ยมีคนขี่รถมา ขี่รถมาชาร์จเลยเหรอวะ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
เอาไงหนู อ้าวโซเนียขึ้นน็อกกันนะ
Double kill.
โอ้ตัวนี้ไม่มีของเลยวะ มีแค่ยาสองกล่อง สามกล่อง เอ้ยมีตัวชุบวง ชาร์จแม่งเลย ไม่รอแล้ว ชุบวงหน้าด้านท่านเลยนะเนี่ย ตั้งไอ้บอลไปก่อนลูกหนึ่ง
กำลังยึด
รูด น็อก หมดตี้ แล้วมีตี้มาแจมตรงไหนวะ ขอเติมยาก่อนแล้วกันอย่าเพิ่งเจาะดิ ใจเย็นใจเย็นขอปั๊มยาก่อน กลัวกลัววะ กลัววะกลัววะกลัววะ มันอยู่แถวนั้นน่ะน้องเจอไหม เห็นปะ เห็นปะเบล โหสลิงไปไหนเนี่ย มันอยู่แถวนี้ เอ๊ะนั่นไงข้างหน้าเนี่ย แถวแถว airdrop เนี่ยมันเปิดจุดอยู่เนี่ย บนบ้านตัวหนึ่ง บนบ้านน็อก ตัวใกล้ airdrop มันแตกแล้วอ่ะมันโดนไอ้ตัวนี้ยิง
Quadra kill.
คนไปไหนหมดวะ โอ้ยนี่ไง โคตรเยอะเลยเบลไหวปะน่ะ ไม่โผล่วะมันยิงยังไงวะเนี่ยไม่โผล่ อุ้ยตรงไหนยิงวะ โดนข้างหลังยิงเนี่ยเลยวะ เน็ตก็ไม่ค่อยดีวะ อัปเดตเซิร์ฟมาใหม่เนี่ยเน็ต ping บ่อยนะ ping บ่อยนะ GM อัปเดตของมาเยอะเกิน มาขอแก้มือหน่อย มันยังอยู่ที่เดิมเปล่าวะเก็บของตรงนี้ได้เปล่าวะเนี่ย โอ้แม่งยังอยู่เลยดักวง จะเข้าวงยังไงวะเนี่ย โอ้แม่งไม่รอดเหมือนเดิม ไปเบลเข้าวงเลย เอ้ยไม่รอดว่ะขอให้มึงตายวงนะหา มาดักวงอยู่ได้ไม่เข้าวงสักที สู้ๆน้องชายเฮ้ยมันได้ เบลมาได้10 คิวแล้วว่ะ คิวเยอะจัดเลยว่ะ เอ้ยมีตัวขี่รถมาน่ะเห็นปะ สวยน้องชายสวยเลย เอ้ยไม่ดีตามมาแล้วน่ะ น็อกสวย มีตัวข้างหน้าอีกนะ เฮ้ยสเต็ปดีว่ะ เบลสเต็ปดีจัดอะได้โคตรดีอะ วันนี้ผมเล่นไม่ชอบเลยว่ะแม่งเล่น ไม่ไหวจริงว่ะ
Killing spree!
อัปเดต patch ใหม่มาเนี่ยเซิร์ฟ ping บ่อยมากเลย
Killing spree!
เอ้ยน็อกอีกสวยเลยว่ะ ได้ที่หนึ่งเฉย ที่หนึ่งก็มาว่ะเฮ้ยน้องชายแบก มันแบกได้ที่หนึ่งจริงว่ะ โอเคครับเกมนี้เราก็ขึ้นแพลทินัมเรียบร้อย ได้มา4 kill damage 1,600นะครับ เอาละครับผมเรามาดูกันในเกมที่3บ้างนะครับในเกมที่3เราก็โดดมา ที่วงฟ้าเลยนะ
ได้ปืนแล้ว
เฮ้ยมีตัว คิดว่าไอเบล อ้าวหมดตี้เฉยมาคนเดียว มาคนเดียวเหรอวะ ตรงไหนวะเบล อ๋อเจอแล้ว หมดตี้หมดตี้ เอ้ยมีตัวสองตัวบาข้างหน้าเนี่ย หน้าพี่เลย จะน็อก โอ้ยเจ็บมากทั้งสองตัวเลย โอ้ยเบลน็อกเท โดนใครยิงวะน่ะ อ๋อมันใช้ skin ไอ้นี่ว่ะดูดเลือดกันเนี่ย skin อะไรวะ skin นี้โคตรโกงนะ เดี๋ยวชุบก่อนเดี๋ยวกลัวไม่รอดว่ะ ผมไม่ออก น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง น็อกหนึ่งแล้วลงรีบลงมารีบลงมา
Triple kill.
เฮ้ย น็อกสองน็อกสอง เฮ้ยตรงไหนยิงวะ มีตัวไกลตัวหนึ่งว่ะ โอ้เจ็บบ้างเลยเบล เบลขึ้นมาชุบก่อนดิ เร็ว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 ขึ้นมาชุบกันขึ้นมาชุบกัน นั่นน่ะเห็นไหมเห็นป่ะมันวิ่งมาน่ะ น่ะมันฟาร์มศพอยู่น่ะ ขึ้นมาชุบก่อนขึ้นมาชุบก่อน สวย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 
ขอบคุณนะ
มามามาชาร์จแม่งเลย ไม่เติมไม่เติมไม่ตรงไม่เติมแล้วยาเนี่ย ได้ปะนะ โอ้ยอะไรอ่ะ damage ไม่ขึ้นเลยอ่ะมัน เป้ามันแดงนะแต่ damage มันไม่ขึ้นอ่ะโคตรเวอร์อ่ะ โอเคครับในเกมที่3ก็บวกมา29แต้มนะครับได้มา3 kill นะเกมนี้
ตรงนี้คนเยอะตึงตัวไว้
มาดูกันในเกมที่ 4กันบ้างครับ ในเกมที่4เราก็โดดมาข้างวงฟ้านะครับแต่ไม่ได้ลงวงฟ้านะ ลงเมืองข้างๆเอานะครับ เผื่อว่าจะมีตี้ให้ยิงบ้าง
ได้ปืนแล้ว
โอ้ได้ AC80 มาว่ะ AC80 ผมไม่ชอบเลยว่ะ ยิงช้ามัน drop มาใหม่อ่ะมันยิงช้าจัดเลย ถ้าเป็น SKS ยังพอได้นะ ไม่มีตัว เพิ่งลงแล้วเนี่ย น็อก ในเกมนี้ผมก็ได้มาคนเดียวนะ น้องชายมันไม่ว่างก็ เลยกดมาคนเดียวนะครับ โอ้เจ็บมากเลยว่ะจะน็อก คนละตีกันนะเนี่ยคิดว่านะ อ่ะอย่างนี้ก็น็อกดีครับเหลอก็น็อกไปดิ ขอซ้ำก่อนนะมีของอะไรบ้างวะ
Double kill.
โอ้ยห่านี้ไม่มีอะไรเลยยังไม่ได้ฟาร์มเลยหรอ ว่าจะมาปล้นของสักหน่อย กลับไปที่เดิมดีกว่ามีคนยิงกันแล้วเนี่ย เจอแล้วข้างหน้าตัวหนึ่งว่ะ โอ้ยไม่โดน ตามไปก่อนตามไปก่อนเรา ไง ทำอะไรกันน่าทำอะไรกันน่าทำอะไรกันน่าน็อก ซ้ำซ้ำซ้ำ
Triple kill.
อะไรอ่ะยืนชุบไม่ดูตามาตาเรือลำน้ำเลย
Quadra kill.
นี่ไงได้คิวฟรีมา 2มาดี
Dominating.
มาดี
Unstoppable.
โอ้ยของดีจัดว่ะ ของดีจัดของดีจัด ไม่มีตัวชุบวง ตัวชุบวงมีตัวชุบวง ขับรถไปดีกว่าวะ ขับรถไปดีกว่าไปดี โอ้ย รถมันขับยากยังวะเนี่ย แอนนั่นนั่นนั่นพี่มาแล้วน้อง พี่มาแล้วน้อง พี่มาแล้วน้องไม่ต้องร้องไม่ต้องหลีกมาดี เอาน็อกโซเนียขึ้นน็อก
Rampage.
ซ้ำไปเลย ใจเย็นนะไอ้หนุ่มพี่เติมยาก่อน อย่าพึ่งดีเฮ้ยจะตาย นี่เติมยาเลย ใจเย็นนะใจเย็นนะขอปั๊มยาหน่อย มาทีนี้มา มาเลยใครจะเอามาเลย มาเลย โอ้ยไอ้เชี่ยมันมาเร็วจัดเลย โอ้สโคปไม่ล็อก โอ้โห ไม่เงย มาไวจังวะ โอเคครับในเกมที่4เราก็บวกมา43แต้มนะครับ ได้มา7 kill damage 2,300โอเคครับผมมาดูในเกมที่5กันเลยนะครับในเกมที่ 5เราลงมาที่ลานสกีนะ
ตรงนี้คนเยอะเตรียมตัวไว้
เกมที่5เราลงมาในลานสกีแล้วก็มีที่ลงประมาณ 2-3 ที่ได้นะครับ โอ้ยได้ทอมสันมา
ได้ปืนแล้ว
สวย M60 โอ้ยตรงนี้มี2ตัวเพิ่งลงว่ะอย่างนี้ก็สวยดิครับ ได้คิวฟรีอีกแล้วเนี่ย ได้คิวฟรีอีกแล้วจะมาต่อยแล้วมาต่อยดิต่อยดิต่อยกับปืนเนี่ยมาต่อยดิกลับมาต่อยก่อนเนี่ย เพื่อนเขาต่อยมันมาช่วยต่อย
Double kill.
ลงมาไม่มีปืนมันจะมาต่อย ดูด้วยว่าใครลงมาเนี่ย มีคนชุบว่ะ ทำอะไรน้องชายน็อกเลย ทำอะไรอ่ะน้องชายชุบใคร
Triple kill.
ชุบอะไรชุบทำไม จะไหม เอา ไม่ออกมาตายนะนั่นไงน็อกไป
Quadra kill.
เรียบร้อย
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
เนี่ยของดีอยู่นะ เอ้ยซ้ายมือมีตัวว่ะ เขียนนะ ไม่น็อก โอ้โห damage เข้าโคตรเบาเลย เกาะ3หรือเปล่าวะเนี่ย อุ้ยยิงเจ็บจัง ยิงใคร โอ้ไม่น็อกอีกถึกจังวะ เอาน็อก ที่เขาเหรอวะเนี่ยใช่ไหม ที่เขาเหรอที่เขาเหรอวะเนี่ยมาดิ มาดิอีหนูมาดิ มาดิM60กูเจาะอย่างเดียวเลย มาดิ มาดิ มาดิไม่สู้แล้วเหรอ ไม่สู้แล้วเหรอจะหนีไปไหนอ่ะไม่สู้แล้วเหรอ
Dominating.
เมื่อกี้ยังวิ่งใส่อยู่เลย เฮ้ยใจเย็นดิ ใจเย็นบอกใจเย็นไง บอกใจเย็นไงจะรีบตายไปไหนมาดิ ไอ้ตัวนี้ใครชุบมันวะ มันโดนผมยิงตุยไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ
Unstoppable.
ใช้คิวสนามแม่เหล็กเลย
มาจะชุบกันเหรอ ชุบกันเสร็จแล้วเหรอ ชุบกันเสร็จแล้วเหรอ กันไวจังวะ ชุบกันไวจังชุบกันไวจังชุบกันไวจัง ชุบกันไวจังชุบกันมา กันมาก็ตายไป ชุบกันมาก็ตายไปอีกชุบกันมาเลยปั๊ม damage รัวเลยเนี่ย เฮ้ยชิบหายเอ้ยโดนถูกก่อน โอ้โห โอเคครับในเกมที่5เราก็บวกมา36แต้มนะครับเหลืออีกเกมหนึ่งเราก็จะขึ้น แพลทินัม2แล้วนะ โอเคครับผมเรามาดูในเกมที่6กันนะครับในเกมที่6เราก็ลงสถานศักดิ์สิทธิ์กันนะครับ
ตรงนี้คนเยอะเตรียมตัวไว้
ก็ ลงกับผมประมาณ4ตี้ได้นะครับ จะไหวหรือเปล่านะเกมนี้นะ
ได้ปืนแล้ว
เอ้ยลงมาเจอชิดคู่อีกแล้วว่ะผมเป็นอะไรกับชิดคู่วะ มาชิดคู่ก็ชิดคู่วะ เฮ้ยเดี๋ยว ใจเย็นดิ มีข้างหน้าตัวหนึ่งนะเอาตัวไหนก่อนวะเอาตัวข้างหน้าก่อนเลยแล้วกัน เอาน็อกแล้วเหรอน็อกก็ลาดไปดิ เอ้ยได้คิวฟรี2ว่ะ
Double kill.
มาดิ เฮ้ยจะประชัดเหรอ โดนชิดคู่ไปดิเฮ้ยมันจัดว่ะชิดคู่มันดีจะลาดคิวเหรอ เฮ้ยชิดคู่มันเหมือนกันนะเนี่ย
Triple kill.
มันดี แกล้ง นึกว่าเล่น4-4ถือชิดคู่นึกว่าเล่น4-4โอ้มันจัด เฮ้ยยังเหลืออีกนะเนี่ย ยิงกันนัวเลย ยิงกันนัวเลยนะหนูรอพี่ด้วยรอพี่ด้วย เฮ้ยมันเห็นเรานี่ว่ะ เฮ้ยมันเปิด skin ว่ะ เปิดจุดใจเย็นนะ ใจเย็นนะใจเย็นนะ ใจเย็นนะ เดี๋ยวจะเจอกันแน่เดี๋ยวได้เจอกันแน่ใจเย็นเย็นเย็น ไปไหนแล้ววะ วิ่งออกไปทางนี้เหรอ แล้วผมวิ่งออกไปไม่ได้วะ ออกไปได้ไงวะเนี่ย ไปไหนแล้ววะ ไปไหนอะทุกคน ไม่เห็นเลยวะ ไปไหนของมันวะเนี่ย ไวจัดอะ เมื่อกี้ยัง วิ่งอยู่เลยตามตูดไม่ทันเลยวะ เอ้ย แวบๆว่ะใช่ไหม เมื่อกี้อะ เดี๋ยวขอซื้อของก่อน นี่ไง หัวแวบๆนะ ไม่โผล่หรอไม่โผล่ชาร์จเลยนะ ชาร์จเลยนะ หัวแตก ชาร์จเลยนะ มันดี
Quadra kill.
มันดี ทำศพด้วยเนี่ย ของดีอยู่นะเนี่ย โอ้ย ชิดคู่เก็บมา4 คิวเลยนะเนี่ยชิดคู่เรา นึกว่าเล่น4-4ว่ะ เอาจัด เอาจัดนะเกมนี้เอาจัดนะ ขอซื้ออะไรไปดีวะ แม็กลั่น แล้วก็ ครบแล้ว เอ้ย มีตัวขวามือว่ะ หายเลย เปิดก่อน เปิดก่อนเหรอ เปิดก่อนได้ปูดนะเขาว่านะ อ๋อ มันยิงปืนระเบิดรัวๆเลยว่ะ อ่ะ ยิงพี่เหรอน้อง แล้ววิ่งมาตรงๆแบบนี้ แบบนี้ไม่น็อกอีก ถึกจังวะ ใส่ skin อะไรมาวะเนี่ย ถึกจัดเลย เอาเพิ่งลงเหรอน้อง เพิ่งลงเหรอ มาจากไหนอีกเนี่ย มาจากไหนอีก มาจากไหนอีก เอ้ย เดี๋ยว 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 มาไงวะเนี่ย ตีใหม่เหรอวะ ตีใหม่เข้าเหรอวะเนี่ย โอ้โห โอ้ หายเอ้ย โอเคครับ เกมนี้เราก็ขึ้นแพลตินัม2ครับ บวกมา18แต้มนะ ได้มา5 คิวนะ ถ้านับตัวล้มตัวเมื่อกี้อะ โอเคครับ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พี่ด้วยนะครับ เฮ้ย นี่ไงก็ได้รับของด้วยนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ ถ้าใครอยากสมัครเป็นสมาชิกในช่องพี่นะครับ ก็ ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ